มาตุน่าจะแถลงข่าวให้ฟัง
แถลงข่าวให้ฟังค่ะ
ที่แม่บุญถินนะคะแม่บุญถินเรามาแถลงข่าวร่วมกัน
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรกันหรือ
สงสัยจะเป็นหุ้นส่วนกันหรือเปล่า
อย่าอยู่ใกล้เสียงเพลงได้ไหม
ฮะ
ไปทางนู้นเถอะ
ไปที่ร้านเลยเหรอ
ไปทางไหนไปทางไหน
นู้นไงไปฝั่งนู้น
นี่กล้องใคร
กล้องหนูนาบ่เดี๋ยวไปเอาแก้วก่อนกระชอมันไม่มีแก้วร้อน
แก้วร้อนก็ไม่
แก้วร้อนเพราะเอา
แก้วร้อนไปยืมเสือก็ได้ไม่มีที่ป้าซอ
ร้อนเหรอ
ค่ะ
เขาเอาอะไร
ถ้าเอา
โอ้โห
ป้าซอโมโหแล้ว
FC จะเหมาอีก20 แก้วค่ะคุณพัชตา
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย FC ที่รัก
สนใจแม่หมอ
ผู้ดำเนินกิจการมาแล้วป้าซอ
มาซอมาแล้วนะคะ
ป้าซอมาแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ป้าซอมานั่งแถลงโต๊ะเลยป้าซอ
แถลงข่าวแถลงข่าวแถลงข่าว
ใหญ่ด้วยนะคะ
แถลงข่าวด่วนแถลงข่าวด่วน
ด่วนชี้แจงมีอะไรเนาะนี่
ยังไม่รู้เลย
เร็วเร็ว
ข่าวอะไร
มีอะไรเนาะมีอะไรเนาะมาแถลงด่วน
ไปถึงไหนแล้วนี่
ตาฟังอยู่ค่ะ
เอาฟังอยู่มันว่า
เร็วเร็วเร็ว
แต่ทางต้องนั่งนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วปวดหลังไปยกหินมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แล้วก้อนเกือบสุดท้ายก็มีไอ้ตัวเจ้าปัญหาตุ๊กแกอีก
เอา
ทุกคนนะฮะ
น้องจิม
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะ
หนูกลัวตุ๊ก
หลายท่านอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สด
เอาแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะมันมี
นี่คือร้าน
มันมีตุ๊กแกอยู่ในรูพอดี
แต่หนูเห็นว่ามีอะไรไม่รู้ตุ๊กแกหรือจิ้งจก
กับพี่หนูนา
ตุ๊กแกหรือจิ้งจกกับลุงที่มัน
ตัวเล็กๆก็คือ
นะครับ
จิ้งจก
ป้าซอได้
คนแล้ว
หยุดกิจการขายร้านน้ำนะฮะ
มาเถิด
ที่เปิดมาได้ประมาณ2 เดือน
แถลงข่าวมา
แถลงอะไรค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็รอ
มานั่งมานั่งมานั่ง
ก็มา
มันออเดอร์มันจะเข้าอีก
รู้แล้ว
เขาบอกว่าไม่ฟัง
นี่ไง
แถลงอะไรก็ไม่รู้
หนึ่งสองสามเงียบอ่ะป้าซอมีอะไรครับอ่ะแถลงเลย
แถลง
ครับ มีออเดอร์อะไรเหรอ
เขาบอกว่าเขามีออเดอร์20 แก้ว ได้ทอขายตั้งนานไม่เคยมีเลย เจ็บใจนะ
เอาดีใจไหมดีใจจัง
แต่ไม่เป็นไรหรอกได้ทอคือว่าจะให้ทางนี้ได้สนุกสนานกันจะทอก็จะขายแต่ตามสั่งอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ดีแล้วป้าซอมีลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ด้วยนั่น
ใช่มานี่เป๋
โอเคครับป้าซอแถลงจบแล้ว
แถลงจบแล้ว
ยังไม่ถึง8 นาทีเลย
8 นาทีแล้วเหรอ
ไม่รู้
รับน้ำทันทีเลยแม่บอก
20 แก้วนี้โอเคแล้วนะนี่
20 แก้ว
แล้วเจ้าของร้านไปไหนล่ะ
เจ้าของ
เจ้าของร้านเขาไปเอานมไปเอาอะไรก็ไม่รู้ เจ้าของร้านน่ะไม่อยู่
ปะซอจ๋า
โอเค
ปะซอเซ้งร้านให้เขาเท่าไหร่
ฮะ
ปะซอเซ้งร้านเท่าไหร่
นี่
ฟรีไปเลยค่ะเท่าไหร่ก็ไปเลยไม่ได้คิดเท่าไหร่แล้วแต่
ฟรี แกบอกฟรีไง
ฟรีนะคะ ให้ฟรีนะคะ ไม่ได้เซ้งนะคะ ให้ฟรีนะ
โอเค ผมลงคิวแรกเลยนะ ผมเอาอะไรดีเนาะ
เราไม่ได้เอาเต็มเราไม่ได้เอาเต็มรับเต็มหน่วยอะไรมากมาย
ป้าซอผมแก้วแรกเด้อโอวัลตินร้อนเด้อ
สั่ง20 แก้ว
โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้
เซ้งวันแรกก็ได้เลยนะคะ20 แก้วนะคะ FC
นึกว่าจะแถลงเรื่องอะไร FC เลี้ยงน้ำ20
อ้าวนายโพธิโอ้มีรถมาส่งน้ำ มีรถนายโพธิมาส่งน้ำถึงที่ร้านนะฮะ
หยุดเลยออกจากบ้านไม่ได้อ๋อที่นี่แหละค่ะคุ้มค่ะอ๋อมี FC อุดหนุนน้ำค่ะ20 แก้วให้กับยูทูบเบอร์นะคะ
ร้านใหม่ของหนูนาเนาะ
ฮะยายสมอนรู้เก็บไว้ไหนแก้วร้อนอ่ะ
จำที่เก็บไม่ได้เหรอ
พี่มณีพร
ยายสมอนกิน
พี่กุ้งสวัสดีค่ะพี่หยง
เราไม่กินค่อยจะบอก
โอวัลตินร้อนเด้อหนูนาของค่อยโอวัลตินร้อนเด้อ
ตั้งใจ
อยู่ตรงไหนไปเอามา
โอ้ตายพี่น้อง
เขาใช้ของร้อนหมดเลยเหรอเขาไม่ได้ใช้แก้ว
ไม่ก็บางคนเขากินร้อนอย่างลุงจิมเขาไม่กินเย็น
ไม่ถึง1 นาทีจบข่าว
คือเมื่อคืนเขายืม
จบข่าวแล้วเหรอแถลงไม่ถึง1 นาทีจบข่าว
จบข่าวเรียบร้อยแล้ว
แถลงแล้วจบ
ฮะ
เดี๋ยวแอดเสือก็บอกแอดเสือบอกว่าอะไรนะมาฟังคำแถลง
ครั้งเดียวจบเลย
ร้านกาแฟนี้นะได้ชื่อแล้วนะครับผมร้านกาแฟวีองค์ปูนะชื่อร้านนะครับ
ผมว่าน่าจะสั้นๆน่าจะฟังจากพี่แอนก็ได้มั้งแถลงข่าวเรื่องอะไร
ตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะทางผู้บริหารร้านนะ
ร้านเปิดใหม่เนี่ยนะ
พันคอ
มีร้านเปิดใหม่นะ FC นะซึ่งเป็นร้านเดิมที่มันเจ๊งของปาซอนะครับ
เจ๊งเจ้าว่าได้ทอยอมรับว่าเจ๊งค่ะ
ปาซอยอมรับเลยว่าเจ๊งแต่มาเปิดตรงนี้รุ่งนะฮะพอมาเปิดตรงนี้ปุ๊บรุ่งเลย
สามแก้วทีเดียวไปเลย
นะครับอาจจะทำเลของปาซออยู่ในหลืบเกินไป ตรงนี้มันอยู่ข้างถนนใหญ่ไงมันอาจจะดีกว่า ตอนนี้ผู้จัดการร้านกำลังฝึกฝนนะฮะ FC ที่เรามีผู้จัดการร้านด้วยนะ
ใส่แว่นตานั่นก็ลูกค้า
ห้างหุ้นส่วนเขาเป็นห้างหุ้นส่วนกัน
ก็คือตอนนี้นะร้านน้ำ
ชงน้ำให้3 แก้วแต่ว่าคนขายคนบรรจุได้2 แก้ว
นึกว่าเรื่องอะไรตั้งใจดู
แถลงข่าวก็คือเลี้ยงน้ำนะ
ตั้งใจดูมากเลยพี่
เสร็จแล้วบอกของผู้ใดคอยสู้กัน
ได้เลยหยิบเลยหยิบเลย
คอยมาก่อนเดี๋ยวก่อน
หยิบเลยค่ะ
ขอชิมเป็นบุญปาก
แก้วแรกครับดูมาชิมของนายโพธิ
แก้วแรกแอดนายโพชิม
นายโพธิคุณมหาโชคดูนายโพธินะคุณสมยง
ทำไมนายโพธิทำหน้าอย่างนั้น
สวัสดีครับ
ผมบอกตรงเลยนะ
จ้านะขอบคุณนะครับผม
มันเย็น
นะครับ
ครับผม
คุณ
จบข่าว
พัชนีผู้ใหญ่ใจ
มันอร่อย ถ้าใครผ่านมากกอกถ้าไม่ได้ซื้อน้ำร้านนี้อ่ะแสดงว่ามาไม่ถึง
เสียใจ
นะเพราะฉะนั้นมันกัดสายไฟแล้วมันจะดูดนั่นไง
คอแห้ง
ผมว่าแล้ว
ยัง
ไปดูด
โดนแล้วใช่ไหม
โดนดิ
พี่เสือจับแก้สุดท้ายครับผม
เดี๋ยวคนจะโดนต่อไป
ระวังระวังระวังไป
น้ำแดงโซดา
เอาเลยเหรอ
หยิบเลยน้องไอเดียนะคะต่อไป
กัดสายไฟเลย
พี่ดาวสวัสดีค่ะ
ไฟที่มันมีไฟอยู่
ไฟรั่วเด้อไฟรั่ว
เป็นร้านกาแฟที่วิวดีที่สุดในประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับผมเขาตัดสินใจแล้ว
พี่ดาวสวัสดีค่ะ
ชื่อร้านว่าร้านกาแฟวิวองค์ปู่นะชื่อร้าน
ขอน้ำแดงโซดา2 แก้วเด้อ
เคยกัดที่บ้าน
ชื่อร้าน
พี่บีสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นร้านนะคะ
วิว
อาโซนะคะที่แบบเจ๊งนะคะแล้วก็ย้ายทำการเจ๊งให้กับพี่หนูนานะคะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ทำเลด้านหน้าตลาดน้อยนะคะรู้สึกว่าจะคึกคักมากเลยค่ะพอดีร้านกาแฟคุณจิก็ปิดตัวลงอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะหนูนานะคะหรือว่าร้านนมเปรี้ยวนะคะชื่อร้านนมเปรี้ยวนะคะนี่ค่ะทำเลดีค่ะอยู่หน้าองค์ปู่พอดีเลย
เอาไป
ผ่านไปผ่านมา
ไปเลย
ก็จะเรียกว่าอุดหนุนกันได้นะ FC ที่แวะมาก็จะได้มีกาแฟกินแล้วตรงนี้นะคะจ้ะ
เปรี้ยวนะไปกัดสายไฟ
สะดุ้งโยงเลย
สะดุ้งเลยโดดต้องเลยมันต้องอย่างนั้นมันถึงจะจำเพราะมันชอบกัดสายไฟใช่ไหมล่ะแล้วมันจะไม่กัดอีกเลยทีนี้มันเจ็บตัวครั้งหนึ่ง
นั่นแหละต้องมีบทเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะจำไปตลอดชีวิตมันเลยนะทีนี้
สองแล้วเด้อสามสี่น้ำเจ้าเด้อเอาฟ้าใส่ก้อน
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะป้ากันนี่นี่
มาแก้วแตกแก้วแตกเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนแก้ว
โอ้ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นแม่ค้าทั้งหลาย
ไปทิ้งเราจะได้ไม่ต้องไป
ประมาณนี้นะครับก็ ก็เลยเป็นครับมี FC นะครับ
ยังรู้ก็งักนะคะ
เจ้าของร้านใหม่ยัง
มันเป็นเรื่องงัก
เฟอร์20 แก้ว
ไปพี่บุญเชิดสวัสดีค่ะให้หัวใจพลัง
เป็นสี่
แก้วโซดามาแล้วใช่ไหมคะ
ใครรับก็รับไป
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ส่งลูกค่ะ
โรส
ไปส่งเด็กก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
นะอะไร
เปรี้ยวมันกัด
เปรี้ยวเปรี้ยวกับตูดมาคอเหรอเปรี้ยว
พี่โรส
เฉยกระดาษ ขอบคุณครับผมคุณ
จะไม่ช่วยแม่เองนะจะบอกให้นะ
คุณทองฟ้าสวัสดีครับคุณลาวคำสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ คุณขันทองสวัสดีครับแอดน้อยนะ
เท่าไหร่กี่แก้วแล้ว
PC Channel นะครับ วันนี้เรามาที่ร้าน
เจ็ดแล้วนะคะเจ็ดแล้ว
จะเอาอะไรอีกไหม
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วอานุ
เซ็งร้านกาแฟมาต่อจาก
สั่งหรือยังเมนูอะไร
ของป้าสอ
จะเอาแบบ
กำลัง ชง น้ำ 20 แก้วนะครับ ได้รับ การอนุเคราะห์จากได้รับการ
เอาได้เลยเหมือนกัน
สนับสนุนเนาะการสนับสนุนจาก
งั้นเดี๋ยวเราเอาที่เย็นหนึ่งครับ
FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็คือ
ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพัชสิตาเนาะ ใครคุณพัชสิตาจะไม่เลี้ยง
ของแม่ดาน่ะโอวัลตินร้อนเหมือนเดิมนะ
เอาเลยเอา
โจหยิบเลยโจเออ
เลยเออโอเคเอาไปเลย
ร้านกาแฟนี้นะฮะ ชื่อร้านกาแฟที่
ฝนก็ตกเนาะนี่แหละจ้ะ
อุ้ยก็โอวัลตินกี่แก้วนี่โอวัลตินกี่แก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
หนูนาพี่หนูนา หนูนาพี่ด้วยโอมติน
กิน เด้อพี่หนูนา <laughs> คุณเนาะ Channel สวัสดีค่ะ
อุ้ยแบบว่า มาวันแรก
แดงโซดาเหลือหนึ่งนะคะ
สวัสดีพี่บูลสมภพสวัสดีค่ะ
ในบ้านลุงเหรอ
ค่อยนี่แหละ
ป้าซอขายตามสั่งก็
บ้านลุงก็ไปสอง
ยังไม่บอกเลยว่า
อากาศหนาวได้กินน้ำฟรีทั้งวัน
คุณพัชสิตาจากเชียงใหม่ค่ะ
คุณพัชสิตาจากเชียงใหม่นะฮะขอบคุณคุณพัชสิตาจากเชียงใหม่เนาะที่เลี้ยงนะครับผม
มีผู้ใหญ่ใจดี มีผู้ใหญ่ใจดี มีผู้ใหญ่ใจดี
ใจร้านไม่อา
เลี้ยงน้ำ
ไปแล้วไปไหนอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องใส่เยอะน้ำแข็ง
เลี้ยงน้
ใส่เยอะสิน้ำแข็งน่ะเราจะขาด
น้ำตาล
ไม่ต้องอัดเอาใส่แค่ติด
ผม
ำเลี้ยงน้ำ
FC คุณธีรพร
ก็แตก
ส่วนมากนั้นไม่ได้เหมาทั้งต้นนะคะ
กาแฟหนึ่งนมเย็นหนึ่งบอกพี่หนูนานู่น
สวัสดีค่ะพี่น้องพี่อำนวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีสองอย่างครับผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีพี่สาวเจ้ยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนวัดนะคะ คุณบัว สวัสดีครับ
แอดเสือแนะนำ
สวัสดีค่ะ
ให้ถวายน้ำองค์ปู่กับแม่โสระพีด้วยโอ้ครับผม
วันนี้นะขอค่าน้ำแข็งเด้อ40 บาทนะเพราะว่าค่าน้ำแข็งต้องให้เรานะโอเคเพราะว่ามันค่าน้ำแข็งมันไม่เกี่ยว
แล้วก็แบบน้ำแข็งเข้ามาใส่อีกนะไม่กินนะ
อ้าวเร็วเลย
ไปจากแก้วแล้ว
เร็ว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 ลูกค้ารอลูกค้ารอเร็วเร็ว
ช้ารอซักช้า
เอออย่าช้านะช้าก็
เท่าไหร่แล้วหนูนา
ใครขายไข่เลี้ยงค่ะพี่เอ็ม
ความจริงนะต้องนับแก้วไว้นะแล้วก็
เจ้ยนะคะ
นี่หนูนับ
อ๋อ มี FC เลี้ยงค่ะ
ไม่หลง
FC เลี้ยงน้ำค่ะ
มันมีข้างในแดงโซดา ชาเย็นกาแฟข้างในสาม
พี่เอาแดงโซดา
แดงโซดาสี่
ของพี่ด้วย
คุณ CFC ขอบคุณนะคะที่ทำให้เรา
แข็งโซดาห้ามไม่ต้องใส่น้ำแข็งมาใส่นี่เอาเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนะเปิดมา
ชื่อร้านกาแฟวิวองค์ปู่
ในนี้
ที่สุดแล้วนะครับผมคุณพิมพ์ครับ
ใส่โซดาไปเลยต้องชมอย่างนี้
ขอบคุณคุณพยูครับผมคุณรัต
แล้วอีกสักพักเมื่อสักพักนี้ไปไหนมา
อยู่ในบ้านลุง
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเรา
สวัสดี
อยู่ไปหมี
ค่ะ
เอาของให้ถุงทอง
สวัสดีค่ะพี่วิรุธนะคะ
ขอบคุณคุณอำนวยครับ
โอวัลติน
หิวข้าว
โอวัลตินสามแดงโซดาสาม
เหรอเอารถเลยไป
ไม่ได้
ดูลูกเจ้า
อยู่ๆก็โทรให้เราไปด่วนถามไม่ได้
ไป ปรางกิโลละเท่าไหร่คะจากกทม
ไปแป๊บเดียวไม่เป็นไรแกหลับ
โล60ปิดฟ้าได้เลยนี่น่ะ
ไม่ FC จากกทม
น้ำแดงโซดากี่แก้ว
สามค่ะ
คุณแอนนี่ใช่คุณแอนนี่ไหมเนาะแอดอ่านถูกไหมถ้าผิดขอโทษนะคะ ขอบคุณในหัวใจบวกคุณจำนงดีจ้าล้อมรักนะส่งหัวใจ ขอบคุณนะคะ คุณจำนงเช่นกันนะคะ
เข้าไปหมดแล้วสามแก้ว
แม่ ดาแม่ดา
อันนั้นอะไรนะแดงโซดาเหรอ
โอนตินร้อนเห็นแต่แม่ดาบอกอย่างนี้น่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มารอได้เลยนะครับ
โจมาเอาเด้อเหลือกาแฟหนึ่ง
สั่งคนเขานะคะ แต่เสียสละให้คนอื่นอยู่พึ่งเอา
เหลืออยู่เหลืออยู่อ๋อหมดแก้วแล้วเนาะ
เด้อ
เนาะ
เอานี่เด้อหนูหาแม่ดาได้เลยนะครับ
โทรหาแม่ดา
เบอร์นี้ก็ได้เบอร์ของลูกสาว
ที่รักนะ
มีน้ำแจก
ถ้ามาในไลฟ์สด
นี่ไง
จะขายน่ะน้ำแก้วเลย
สวัสดีนะคะ
น้ำแดงก็ดูดไปแล้วจะไปเอาอะไรนะ
ก็ติดต่อตามเบอร์นี้
นับแล้วพอแล้ว
ไม่เขานับแก้วไว้ให้แล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ได้คุยกับพี่ หนูคุยกับเขา
เออ
ยายสั่งก่อนเพื่อนแต่
หนูไม่ได้คุยกับพี่ หนูไม่ได้คุยกับพี่ หนูคุยกับป้าท้ายบ้านมันคนละเรื่องกัน
ของลูกสาว ลูกสาวแม่ดานะที่จะรับสายแล้วก็ส่งทางมาให้นะครับผม
สวัสดีค่ะพี่วิรุธนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้มีอะไรเนี่ยมะปรางเหรอ
มะปรางค่ะหวานมากค่ะพี่
คุณนิตยาพรนิตยาพรร้านใครครับคุณพิลาวัน ร้านของหนูนา หนูนากับแม่บุญถิ่นเหรอ
อันนี้ค่ะหยิบได้เลยนะนี่ของใครเนี่ย
หุ้นส่วนกันใช่ไหม
หนูนา
ส่วนกันค่ะ เป็นหุ้นส่วนกัน